เมื่อเราประสบกับความขัดแย้ง แล้วก็แน่นอนชีวิตก็มีความผิดหวัง ความเจ็บปวดก็เข้ามาบางครั้งก็ชีวิตได้รับความอยุติธรรม เรามักจะตอบสนองต่อผู้คนหรือต่อสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไร ขมขื่นใจประทุขึ้นมา หรือว่าเรายังสามารถยึดมั่นในความเป็นที่รัก ยึดมั่นว่าฉันเป็นที่รักได้ ในทุกความสัมพันธ์ ความขมขื่นใจดูจะเป็นสิ่งที่พร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ในขณะที่การยึดมั่นว่าเราเป็นที่รักนั้นก็พร้อมจะสั่นคลอนตลอดเวลาเหมือนกัน แม้แต่ในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งใกล้ชิดที่สุด เช่นในครอบครัวก็ตาม เรื่องราวที่ในพระคัมภีร์เช้าวันนี้เกิดขึ้น สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ครอบครัวของชาวฮีบรูคนหนึ่ง ซึ่งเราค่อนข้างคุ้นเคย คุณพ่ออัมราม คุณแม่โยเคเบต พี่สาวมิเรียม น้องชายอาโรน และน้องคนเล็กคือโมเสส <coughs> พวกเขาอาศัยอยู่ในประเทศอียิปต์ในฐานะพลเมืองชั้นสอง ชั้นสาม จะว่าเป็นทาสในเวลานั้นก็ได้ เพราะว่าฟาโรห์ผู้ปกครองคนอียิปต์ในเวลานั้น หวั่นเกรงว่าคนฮีบรูจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จึงออกนโยบายการใช้แรงงาน บังคับใช้แรงงานอย่างหนัก แต่ดูเหมือนว่ายิ่งถูกบีบบังคับ ก็ยิ่งมีประชากรเพิ่มขึ้น คนอียิปต์เกลียดและกลัวชาวฮีบรูมาก จนกระทั่งฟาโรห์ออกคำสั่งให้กับหมอตำแยว่าถ้ามีเด็กผู้ชายเกิดมาต้องทิ้งลงในแม่น้ำไนล์ แต่ก็ดูเหมือนว่าประชากรฮีบรูก็จะเพิ่มมากขึ้น ในช่วงเวลานั้นโมเสสลูกชายคนเล็กของบ้านได้ถือกำเนิดขึ้น เขาถูกซ่อนไว้ถูกเลี้ยงไว้ในบ้านสามเดือน ซึ่งโตมากสามเดือนก็ไม่มีโอกาสที่จะปิดบังไว้ได้ต่อไป แม่ก็นำโมเสสใส่ตะกร้าที่ทำด้วยต้นกกแล้วก็ยาด้วยชันด้วยยางมะตอย นำไปลอยไว้ที่กอปรือที่แม่น้ำไนล์ใกล้ๆกับกอปรือ แล้วก็บอกมิเรียมซึ่งเป็นพี่สาวว่าดูอยู่ห่างๆ แล้วก็มีธิดากษัตริย์ฟาโรห์ธิดาฟาโรห์สาวใช้มาส่งน้ำเขาก็เดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำนั้น พระนางได้พบกับ เด็กน้อยในตะกร้ามีใจเอ็นดูสงสารและก็ทราบทันทีว่านี่คือเด็กชายชาวฮีบรู ในทันใดนั้นมิเรียมซึ่งเฝ้าดูน้องอยู่ก็แสดงความกล้าหาญถามพระนางว่าจะให้เธอไปหาแม่นมมาเลี้ยงดูเด็กฮีบรูคนนี้ไหม พระนางก็บอกว่าไปหามา จะจ่ายค่าจ้างให้ด้วย และพระนางได้ตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าโมเสสซึ่งแปลว่าฉุดขึ้นมาจากน้ำโมเสสในที่สุดก็ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่โยเคเบตและ ได้รับการอุปถัมภ์ในฐานะพระราชบุตรของธิดากษัตริย์ฟาโรห์นั่นเป็นการปรากฏตัวของมิเรียมอย่างกล้าหาญฉลาดระวังระไวและเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อน้องชาย แปดสิบปีต่อมา ชื่อของมิเรียมปรากฏขึ้น อีกครั้ง เมื่อพระเจ้า ได้ทรงเรียกให้โมเสสปลดปล่อยคนฮีบรูจากการเป็นทาสออกจากอียิปต์สู่แผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์พระเจ้าสัญญาประทานให้จะประทานให้กับคนฮีบรู ผ่านการต่อรองกับฟาโรห์ผ่านภัยพิบัติสิบประการขบวนอพยพอย่างมหึมาเราต้องคิดถึงภาพคนเป็นจำนวนล้านที่เดินทางออกมาพร้อมกับฝูงสัตว์ออกมาอย่างรีบเร่ง กองทหารไล่ล่าตามมา พระเจ้าทรงให้เสาเมฆเสาไฟความมืดกั้นกลางระหว่างสอง ฝั่งนี้ ไม่มีโอกาสได้ พบกัน เมื่อเดินทางไปเบื้องหน้า ของขบวนอพยพพบกับทะเลแดง แต่ข้างหลังฟาโรห์ก็ยังติดตามมา พระเจ้าเราทราบว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้น้ำทะเลแดงนั้นแยกออกจากกันตลอดทั้งคืน แผ่นดินแห้งและขบวนฮีบรูก็เดินผ่านไปอย่างปลอดภัย แต่เมื่อกองทัพของฟาโรห์ติดตามมาและลงไปใน น้ำนั้น พระเจ้าทรงให้กองทัพโกลาหล และน้ำทะเลกลับคืนสู่สภาวะปกติ โมเสสได้ร้องเพลงสรรเสริญการช่วยกู้ของพระเจ้าและมิเรียมก็นำบรรดาผู้หญิงทั้งหลายใช้รำมนาประกอบกับการเต้นรำถวายเพลงสรรเสริญพระเจ้าว่าจงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นที่เทิดทูนสูงเด่นพระองค์ทรงเหวี่ยงม้าและพลม้าลงในทะเล ในเวลานั้นมิเรียมถูกเรียกว่าเป็นผู้เผยพระวจนะหญิง ซึ่งหมายความว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้นำขบวนอพยพนี้ เป็นผู้นำที่รัก เป็นที่รัก สรรเสริญพระเจ้าสุดใจ และนำพาผู้คนให้สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าสุดใจเหมือนกัน ขบวนอพยพขนาดใหญ่เดินทางสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญา แต่เมื่อไปได้ไม่กี่วันก็เริ่มประสบปัญหา ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ประชนประชาชนก็บ่นต่อว่าผู้นำคือโมเสส เดินผ่านเขตแดนไหน ชนชาตินั้นก็ออกมาต่อต้านโจมตี โมเสสต้องจัดกระบวนการอพยพเป็นรูปแบบของการต่อสู้ รับศึกทั้งภายในประชาชนทั้งหลาย รับศึกทั้งภายนอก แต่เราพบว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ช่วยเหลือโมเสสให้สามารถรับมือกับปัญหาและความกดดันต่างๆมากมายไปได้ เราจำเรื่องการประทานอาหารคือมานาและนกคุ่ม น้ำที่ไหลออกมาจากศิลา การรบชนะชนชาติต่างๆ พระเจ้าทรงส่งวิธีการช่วยเหลือผ่านเยโธรพ่อตาของเขา ประทานเสาเมฆเสาไฟนำทาง พร้อมกับพระบัญญัติ พระบัญชา เป็นแนวปฏิบัติเพื่อรักษาความเชื่อความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้อง รวมทั้งบทบัญญัติต่างๆ เพื่อรักษาสุขภาพอนามัยของทุกคนในขบวนอพยพ เวลาตั้งค่ายที่ไหน วิธีปฏิบัติเป็นอย่างไร ในระหว่างที่อพยพนั้นชื่อของมิเรียมปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง กันดารวิถีบทที่สิบสองที่เราได้อ่านไปด้วยกัน สามพี่น้องวัยแปดสิบขึ้นไปทั้งสิ้น เผชิญหน้ากันในรูปแบบที่แตกต่างออกไปในความสัมพันธ์ที่แตกต่างออกไป มิเรียมเป็นผู้เผยพระวจนะหญิง อาโรนปุโรหิตผู้นำดูแลประชากรด้านจิตวิญญาณ และโมเสสผู้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำการเคลื่อนขบวนอพยพทั้งหมด เป็นเชือกสามเกลียวที่พระเจ้าผูกพันให้แบกรับภารกิจพันธกิจนำประชากรไปถึงฝั่งคานาอันให้ได้ เราคาดหมายเราหวังว่าเราจะได้เห็นอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เราน่าจะได้เห็นความกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน ความเข้าใจ การเสริมหนุนซึ่งกันและกัน แต่ไม่เป็นเช่นนั้น มิเรียมพี่สาวที่เคยปกป้องน้องและเป็นผู้นำที่รักกับเป็นผู้นำในการโจมตีน้องชาย ทั้งมิเรียมและอาโรน ต่อต้านการนำของโมเสสเนื่องด้วย โมเสสแต่งงานกับคนคูชหมายความว่าไม่ได้แต่งงานกับคนฮีบรูด้วยกัน แต่นี่เป็นเพียงเหตุผลที่ถูกยกมาเบื้องต้น ที่ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่านั้น คำพูดของมิเรียมที่กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านโมเสสเท่านั้นหรือ พระองค์ไม่ได้ตรัสผ่านเรา ด้วยหรือ เปิดเผยความในใจของ มิเรียมยิ่งกว่า เราสัมผัสถึงท่าทีของการแข่งขันอยู่ในใจของเธอแม้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ความปรารถนาที่จะมีอำนาจทัดเทียม อยู่ในใจแต่ละวันเมื่อต้องติดตามการนำของน้องชาย ความอิจฉา จะก่อขึ้นในใจทีละนิดทีละนิดหรือไม่ ดูเหมือนว่า ตำแหน่งนั้น จุดนั้น น่าจะเป็น ฉัน ฉัน ที่เคยโอบอุ้มเธอปกป้องเธอเป็นพี่สาวของเธออยู่เหนือเธอก็ได้ มาตั้งแต่ต้นเธอมีวันนี้ได้ก็เพราะ ฉัน มันควรจะเป็นฉันสิ มากไปกว่านั้นมิเรียมไม่ได้ตระหนักสักนิดว่าความในใจที่ตำหนิออกมานั้น พาดพิงไปถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นผู้ริเริ่มพระองค์ทรงเรียกน้องชายของเธอ ชีวิตของเขาจัดเตรียมชีวิตของเขาเพื่อการนี้ เราไม่ทราบความขมขื่นใจเกิดขึ้นนานเท่าไหร่แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีใจรัก ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ความขมขื่นใจเข้ามาแทนที่ชีวิตที่เคยนำผู้คนให้สรรเสริญพระเจ้าสุดใจกลายเป็นผู้หว่านความแตกร้าวในครอบครัวของตนเองและในครอบครัวของพระเจ้า พระเจ้าเรียกเธอ มิเรียมและอาโรนให้มีความรับผิดชอบบทบาทที่แตกต่างออกไป พระเจ้าได้ยิน สิ่งที่พวกเขาตำหนิและรู้ถึงใจของพวกเขาพระองค์จัดการพระองค์ให้ทั้งสามเผชิญหน้ากันเรียกมิเรียมกับอาโรนออกมาข้างหน้าพระองค์ตรัส กับทั้งสองคนว่า เมื่อผู้เผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในหมู่พวกเจ้า เราสำแดงตัวเองแก่ เขาเหล่านั้นเป็นนิมิตเราพูดกับเขาในความฝัน แต่กับโมเสสผู้รับใช้ของเรานั้น เขาซื่อสัตย์กว่าใครๆในนิเวศของเรา เราพูดกับเขาซึ่งซึ่งหน้าอย่างชัดเจนและไม่เป็นปริศนา เขาได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมเจ้าจึงไม่กลัวที่จะพูดโจมตีโมเสสผู้รับใช้ของเรา พระเจ้าลงโทษให้มิเรียมเป็นโรคเรื้อนเมื่ออาโรนเห็นเช่นนั้นก็รีบขอให้โมเสสทูลขอความกรุณาความเมตตาจากพระองค์พระเจ้าตอบคำขอของโมเสส ให้มิเรียมออกไปอยู่นอกค่ายหนึ่งสัปดาห์ซึ่งนับว่าเป็นโทษสถานเบา ผลกระทบของความอิจฉา ไม่เพียงแต่ นำให้เธอบ่มเพาะความขมขื่นใจ และผลร้ายเกิดขึ้นแต่มันกระทบถึงขบวนอพยพทั้งหมด ขบวนเหล่านั้นต้องหยุดชะงัก สิ่งที่ตระเตรียมไว้สิ่งที่วางแผนไว้ตั้งแต่หน่วยย่อยในครอบครัวเล็กๆในจำนวนล้านสองล้านคนนั้นไปจนถึงกระบวนทั้งหมดต้องได้รับผลกระทบ เราเคยคิดถึงการวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความอิจฉาหรือไม่ เราเคยคิดถึงผลกระทบ ที่เกิดขึ้น ในการเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น เปรียบเทียบลูกของเรา เปรียบเทียบคนในครอบครัวของเรากับคนอื่นหรือไม่ ไม่ว่าเรื่องเรียนเรื่องตำแหน่งเรื่องงาน ฐานะ ความเป็นอยู่ ความสามารถ หรือแม้แต่การรับใช้ การเปรียบเทียบ ด้วยใจอิจฉาขมขื่นสร้างผลร้ายให้กับตัวเราเองใช่หรือไม่ สร้างผลร้ายให้กับลูกๆของเราและก็พี่น้องในครอบครัวของพระเจ้า ใช่ไหม เราตระหนักถึงการทรงเรียกที่พระเจ้ามีต่อตัวเราเองและเคารพต่อการทรงเรียกที่พระเจ้ามีต่อคนอื่นหรือไม่ เราอาจคิดว่าความคิดเช่นนี้หรืออุปนิสัยเล็กๆน้อยๆแบบนี้ การบ่น นินทา ถือดี ล้อเล่น เป็นเรื่องเล็กน้อยหรือ สิ่งที่ทำให้ผู้คนเสียหน้า ขุ่นใจ เข้าใจผิด กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต อุปนิสัยเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กน้อยหรือ เราเคยได้ยินเหตุการณ์กระสวยอวกาศ Challenger ระเบิดหลังจากที่ถูกปล่อยขึ้นในอวกาศเพียง เจ็ดสิบสาม วินาทีเท่านั้น สาเหตุมาจากซีลวงแหวนเล็กๆอันหนึ่ง โอริงนั้นที่เสื่อมสภาพ ทั้งๆที่มีผู้ที่เตือนแล้ว แต่ถูกละเลยและมองข้ามเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ผลก็คือเราสูญเสียนักบินอวกาศเจ็ดท่าน ไม่ใช่แค่สูญเสียนักบินอวกาศเจ็ดท่าน แต่ทรัพยากรที่บ่มเพาะเจ็ดท่านเหล่านั้นตลอดระยะเวลาชีวิตของพวกเขาที่ผ่านมา มากมายสักเท่าไหร่ ครอบครัวเจ็บปวดสักเท่าไหร่ และภารกิจถูกยุติ โมเสสมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างต่อการโจมตีของพี่สาวและพี่ชาย เราพบประโยคเดียวจากปากของท่านในตอนนี้ในกันดารวิถี ข้าแต่พระเจ้าขอทรงรักษานาง ข้าพระองค์วิงวอนต่อพระองค์ จะมีประโยคแบบนี้ในริมฝีปากจากริมฝีปากของเราหรือไม่ ในข้อที่สามได้กล่าวถึงโมเสสว่า โมเสสนั้นเป็นคนถ่อมใจมาก ถ่อมใจยิ่งกว่าใครๆในโลก คำว่าถ่อมใจนี้มีความหมายครอบคลุมไปถึงความอ่อนโยน การยอมรับในความบกพร่องของตัวเอง และการเชื่อฟังพระเจ้า ความถ่อมใจนี้เชื่อมโยงไปถึงการมีใจเปิดรับต่อการสอนและการแก้ไข ในตอนนี้เราไม่ได้เห็นว่าโมเสสตอบสนองการโจมตีของพี่ๆด้วยความโกรธ ถือดี ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นหัวหน้า เขาไม่ได้อาฆาตแต่ยอมจำนนต่อพระเจ้า และวิงวอนขอพระเจ้ายกโทษ และรักษามิเรียม ความถ่อมใจเป็นยารักษาความสัมพันธ์ รักษาแผลใจ มิเรียมได้รับการอภัย รับการรักษา ได้รับการฟื้นฟู ถูกยอมรับกลับเข้ามาในชุมชนอีกครั้งหนึ่งได้ ก็เพราะเหตุความถ่อมใจของโมเสส ที่เมืองฟิลิปปีในสมัยพันธสัญญาใหม่หลังจากนั้นอีก หนึ่งพันห้าร้อย ปีหรือว่า สองพัน ปีนับจากเรา ย้อนกลับไป อาจารย์เปาโลเตือนสตรีสองคนคือนางยูโอเดียกับนางสินทิเคว่า เตือนคริสตจักรด้วยว่าขอให้ช่วยทั้งสองมีจิตใจปรองดองกันและรักษาเอกภาพไว้ให้ได้ท่านกล่าวในฟิลิปปีบทที่สองข้อสามถึงสี่ว่าอย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดีแต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อม อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ความขมขื่นใจอาจกำลังผ่านเข้ามาในชีวิตของท่าน ของข้าพเจ้า หรือมันอาจได้อยู่ในใจของเรามาเป็นเวลานาน แต่ขอให้เราได้ยึด ให้มั่นว่าและเลือกที่จะเชื่อว่า เราเป็นที่รัก หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อสี่บอกว่าพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า เราเป็นที่รักของพระเจ้า เราเป็นที่รัก อาจารย์เปาโลย้ำกับเราว่า ฉะนั้นในฐานะประชากรของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกผู้บริสุทธิ์และเป็นที่รักยิ่งของพระองค์จงสวมความสงสารความกรุณาความอ่อนโยนความถ่อมสุภาพและความอดทน มิเรียมเป็นชื่อในภาษาฮีบรูค่ะ มีชื่อร่วมรากกับชื่อนี้หลายชื่อเช่นคำว่ามารีเราคุ้นเคยมากหรือว่ามาเรียม ความหมายของชื่อนี้มีหลายแปลหลายทฤษฎีขึ้นอยู่กับบริบทและสถานการณ์แวดล้อม มิเรียมแปลได้ว่า ความขมขื่นใจ ความทุกข์ใจ สื่อถึงความยากลำบากหรือการเผชิญปัญหา แต่ในอีกด้านหนึ่ง มิเรียมแปลว่า ผู้เป็นที่รัก ซึ่งแสดงถึงคุณค่า และความสำคัญ มิเรียมพี่สาวของโมเสสได้เลือก ให้ชีวิตมีความหมายทั้งสองด้าน ขมขื่น และเป็นที่รัก ถ้าหากเรา ท่าน ข้าพเจ้า เป็นมิเรียม เราจะเลือกความขมขื่นหรือเป็นที่รัก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าผู้ทรงเลือกข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นผู้ที่ทรงรัก พวกที่บริสุทธิ์ ปรารถนาให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีหัวใจแห่งความรักความถ่อมใจความเอื้ออาทร ปรารถนาที่จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรับประโยชน์ อย่างเต็มบริบูรณ์ที่สุด ในคุณลักษณะชีวิตที่ดีงาม ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อถึงเวลา เลือกหนทางชีวิต เลือกความคิด เลือกการตัดสินใจ ให้สอดคล้องและอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ในทุกๆเรื่อง ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดเมตตาต่อคริสตจักรของพระองค์ ขณะที่กำลังดำเนินต่อไป ในโลกใบนี้ ให้คริสตจักรของพระองค์สามารถเป็นหลัก แห่งความจริงเป็นความหวังของชุมชน ของพี่น้องข้าแต่พระบิดาเจ้าให้คริสตจักรของพระองค์เจริญขึ้นและเข้มแข็ง และเมื่อคิดถึงคริสตจักรคิดถึงพันธกิจต่างๆ ที่ลูกๆของพระองค์กระทำ โรงเรียนนานาชาติเชียงใหม่ ได้รับการ สถาปนาขึ้น ปรารถนาที่จะรับการทรงนำการอวยพร ทั้งคณะผู้บริหารกรรมการอำนวยการกรรมการดำเนินงานคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนนานาชาติเชียงใหม่ทุกคนข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดช่วยด้วยและทรงโปรดนำพาเสริมกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายกายใจและจิตวิญญาณ ให้คุณลักษณะแห่งชีวิตของพระเยซูคริสต์อยู่ในบรรทัดฐานแห่งการบริหารการจัดการการอภิบาลให้การศึกษาของโรงเรียนนานาชาติเชียงใหม่เป็นการศึกษาวิชาการที่ยอดเยี่ยมวิชาชีวิตที่ดีเลิศข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดเสริมหนุนบุคลากรทุกท่านให้มีใจกล้าเข้มแข็ง และเต็มไปด้วยความรักของพระองค์ในการจัดการดูแล บริหาร รับผิดชอบต่อบุคลากรต่อลูกๆหลานๆทุกคนในโรงเรียนพระบิดาเจ้าขอโปรดเมตตาคิดถึงพี่น้องที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมในเวลานี้ไม่ว่าจะที่ใต้ที่เหนือ จังหวัดรอบข้างที่ใดๆก็ตามความเจ็บปวดการสูญเสียพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งวิงวอนทูลขอที่พระองค์จะทรงโปรดเมตตานำพาให้ผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้การจัดการปัญหาต่างๆ เป็นไปได้ด้วยดีมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมขอพระเจ้าบรรเทาและปลอบโยนจิตใจของผู้คนที่สูญเสียผู้ที่รักในครอบครัวทรัพย์สินหรือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของแต่ละคนนั้นข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าโปรดนำการปลอบโยนนำความช่วยเหลือสันติสุขนำความชื่นบาน นำปัจจัยและนำทุกสิ่งที่จะพรั่งพร้อมเพื่อชีวิตสามารถดำเนินและดำรงอยู่ต่อไปได้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วยพระเจ้าข้าขอโปรดยับยั้ง ฝนที่อาจจะตกขึ้นมาอีกนั้นขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้มันเพียงพอ สำหรับการเพาะปลูกหว่านไถให้มันเพียงพอสำหรับการดำเนินดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้และหากข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ในการทำร้ายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอพระเจ้าอภัยให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและโปรดให้สัญญาณเตือนทั้งหลายได้มาถึงข้าพระองค์หลายและพร้อมที่จะ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อที่ทุกคน จะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกันในโลกใบนี้ได้อย่างดีข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์หลายฝากมอบพี่น้องที่อยู่ในความสูญเสียในด้านต่างๆไว้กับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันความ โศกเศร้าจากการที่ผู้ที่รักจากไป ความเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรืออื่นๆใดพระผู้เป็นเจ้าโปรดเสริมหนุนกำลังความเชื่อให้มีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นให้ข้าพระองค์หลายสามารถที่จะตระหนักและยอมรับและเชื่อมั่นในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ตลอดเวลาและมั่นคงอยู่ท่ามกลางสถานการณ์และวิกฤตที่เกิดขึ้นต่างๆในครอบครัวในชุมชนในคริสตจักรได้ข้าแต่พระบิดาเจ้าไม่ว่าสิ่งใด เวลาใด เรื่องใดขอมอบไว้ภายใต้พระอุปถัมภ์การทรงนำการอุ้มชูที่มาจากพระองค์ทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระองค์ ทูลขอต่อพระองค์ร่วมกันด้วยความเชื่อและวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน